EP นี้ครับผม axi select คืออะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าที่ผมใช้โบรกเกอร์ Axi เพราะว่าผมจะไปสอบกองทุน axi select เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับผมว่า axi select เนี่ยมันดีกว่ากองทุนทั่วๆไปอย่างไร เพราะว่าตัวนี้ครับผม axi select เนี่ยเป็นทางโบรกเกอร์เนี่ยทำกองทุนขึ้นมาเองสำหรับในส่วนของการสอบกองทุนอื่นๆ แบบเนี้ยเราจะไปสอบใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่านเนี่ยเงินของเราจะเป็นศูนย์ไปเลย ก็คือบริษัทพวกนั้นเนี่ยมันจะได้เงินเราไปเลย แต่ในส่วนของ axi select ครับผม ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่านเราก็กด reset ได้ แต่ว่ามันจะมีระยะเวลาในการ reset นะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องทำตามกฎประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ซึ่ง Axi เนี่ยมาดีตรงที่เงินต้นของเราจะไม่หาย เงินต้นของเราจะอยู่ในพอร์ตของเรายังถอนได้ เทรดได้กำไรก็ถอนได้ เทรดได้กำไรก็เอาออกมาเก็บไว้เป็นเงินของเราได้ แต่สำหรับกองทุนทั่วไปอ่ะ ถ้ายังสอบไม่ผ่านแบบนี้มันถอนเงินไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นบัญชี demo แต่ในส่วนของ Axi เนี่ยมันเป็นบัญชีจริงนั่นเองนะครับเทรดได้กำไรเท่าไหร่เราถอนเงินได้หมดเลยนะครับ ทีนี้จะพาไปดูรายละเอียดกันผมว่า axi select เนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ โปรแกรมสำหรับการจัดสรรเงินทุน axi select ครับผมจะเริ่ม axi select ได้อย่างไรครับผม อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเปิดบัญชีกับ Axi ก่อนแบบที่ผมได้เปิดไปนะครับ ก็ปฏิบัติตามเกณฑ์ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีเงินทุนมาคัดลอกการเทรด แล้วก็เราจะได้ส่วนแบ่งกำไรตัวนี้ไปนะครับ อธิบายให้คุณผู้ชมแบบสรุปแบบสั้นๆ นิดนึงครับผม สมมติว่าผมเนี่ยเติมเงินเข้าไปเพื่อเทรดใช่ไหมครับผม มันจะมีคะแนนที่ชื่อว่า Edge Score อีตัว Edge Score เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเกณฑ์ว่าเราจะได้เข้าร่วม axi select หรือเปล่านะครับ พอเราได้เข้าร่วม axi select เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผม พอเราเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ย ทาง Axi เนี่ยจะเอาเงินทุนก้อนหนึ่งเนี่ยมาคัดลอกหรือว่า Copy สัญญาณเทรดเรา แล้วพออีพอร์ตที่มัน Copy อ่ะได้กำไรนะครับเขาก็จะเอากำไรจากพอร์ตนั้นเนี่ยมาแบ่งให้เราด้วยนั่นเองนะก็คือแบบว่าเราจะได้กำไรจากพอร์ตเราเองด้วยที่เราเทรดแล้วก็ได้กำไรจากพอร์ตเนี่ยที่มาก๊อปเราด้วย ซึ่งอีพอร์ตที่มาก๊อปเนี่ยมันจะเป็นเริ่มตั้งแต่ 5,000 ดอลลาร์ 20,000 ดอลลาร์แสนดอลลาร์ไปเรื่อยๆจนถึง 1 ล้านดอลลาร์นั่นเองดังนั้นเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันได้ตามเกณฑ์เขานะครับทำไมต้อง axi select ก็คือแบบว่าทาง Axi เนี่ยต้องการเทรดเดอร์มืออาชีพที่สามารถพัฒนาแล้วก็เติบโตไปด้วยกันได้นะครับ โปรแกรมการจัดสรรเนี่ยมีโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สูงสุด 1 ล้านดอลลาร์หรือว่า 35 ล้านบาทอย่างที่บอกไปครับผม แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยจะมีส่วนแบ่งให้เราสูงสุดถึง 90%สมมติว่าผมไปถึงพอร์ตล้าน แล้วผมเทรดได้แค่ 1%ต่อเดือนก็คือ 10,000 เหรียญ เราจะได้ส่วนแบ่งประมาณ 9,000 เหรียญนะครับ ต่อเดือนนะ เกือบเกือบ 300,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือคอนเซปต์คร่าวๆของทาง Axi Select ก็คือ step 1มีพอร์ตกับทาง Axi นะครับ 2 ปฏิบัติตามเกณฑ์ Edge Score ผ่าน พอ Edge Score ผ่านปุ๊บ มันจะมีพอร์ตมาก๊อปปี้เรา ถ้าสิ้นเดือนปุ๊บกำไรเท่าไหร่แบบเนี้ยอีพอร์ตที่มันก๊อปเนี่ยมันก็จะแบ่งกำไรให้เรานั่นเองนะครับนี่คือคอนเซปต์ของ Axi Select นะครับ ก็สูงสุด 1 ล้านเหรียญนะครับ เหตุใดนะครับจึงเข้าร่วม Axi Select ก็คือเข้าร่วมฟรี 100%ครับผมไม่มีค่าลงทะเบียน ก็คือมันไม่มีค่าสมัครสอบ อีพอร์ตกองทุนทั่วไปอ่ะคุณผู้ชมต้องไปเสียเงินแบบ 100 ดอลลาร์ 200 ดอลลาร์ 300 ดอลลาร์ในการสอบ ถ้าสอบไม่ผ่านนะอีเงิน 300 ดอลลาร์ของคุณผู้ชมนะหายเกลี้ยงเลย แต่ทาง Axi Select เนี่ยเราก็เติมเงิน 500 เนี่ยเข้าไปในพอร์ตเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านเงื่อนไขใช่ไหม เงิน 500 มันยังอยู่ เรายังเทรดได้ เรายังถอนกำไรได้ เราถอนเอาหมดเลยก็ได้ นี่คือข้อแตกต่างแล้วก็ข้อดีที่ผมเลือก Axi เพราะว่า Axi เนี่ยเงินที่เทรดเนี่ยมันเป็นเงินเรา แค่เราเนี่ยทำเกณฑ์ให้มันผ่าน เขาก็จะมีพอร์ตมาก๊อปเรา เงินเราจะไม่หายไปไหน นี่คือความได้เปรียบของกองทุน Axi Select ครับผม Profit Sharing หรือว่าแชร์กำไรสูงสุดเนี่ย 90%พอร์ตที่มันมาก๊อปเราอะนะครับผม แล้วก็เรียกว่า Axi Select เนี่ยต้องการคนที่แบบว่าเทรดให้ได้กำไรสม่ำเสมอแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ คือเขาอยากได้คนที่สามารถเทรดทำกำไรได้จริง ๆ แล้วก็มีความยั่งยืนในการเทรดด้วย ทีนี้ครับผมหน้าตาของโปรแกรม Axi Select ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่คือหน้าแดชบอร์ดของมันนะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปดูแล้วครับผมเนี่ย มันจะมีตัวที่ชื่อว่า Edge Score แล้วก็มี 4 อย่างด้วยกันครับผม ถ้าเกิดว่า Edge Score ผ่านคะแนนผ่านแบบนี้ครับผม มันก็จะเข้าสู่เฟสแรก ๆ นะครับ ในการสอบกองทุน Axi Select นะครับ ทีนี้ครับผมเส้นทางนะครับทำกำไรของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่มันจะมีทั้งหมด 6 เฟสด้วยกันครับผม เฟสแรกเนี่ยมันจะชื่อว่าเฟส seed โดยที่นะครับขั้นแรกครับผมหลังจากที่เราเทรดไป 20 ออเดอร์เนี่ย Edge Score มันจะขึ้น ตอนนี้ผมยังไม่ถึง 20 ออเดอร์นะครับ Edge Score ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า Edge Score มากกว่า 50 เนี่ย มันจะเข้าสู่เฟส seed ครับผม มันจะเข้าสู่เฟส seed เดี๋ยวผมซูมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ พอมันเข้าสู่เฟส seed เนี่ย minimum equity เนี่ยต้อง 500 หมายความว่าคุณผู้ชมต้องมีเงินในพอร์ตนะ500 Edge Score 50 ทีนี้ครับผมสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือควบคุมตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์ของเขา ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมมือใหม่ที่ยังเทรดไม่เก่งเนี่ย อาจจะยังยากแต่สำหรับคุณผู้ชมที่หาเงินได้แล้วเนี่ย Axi Select น่าสนใจมากนะครับ โดยที่นะครับอย่างแรกนะครับที่เราต้องดูก็คือ1 minimum equity เนี่ย500 Edge Score 50 นะครับ แล้วก็ maximum funding ตัวนี้ครับผม มันจะคูณ 10 หมายความว่าถ้าเราออก 0.01 แบบเนี้ยไอเนี้ยมันจะคูณ 10 ก็คือจะเป็น 0.1 นี่คือตัวหมายถึงว่าตัวที่มันแบบมาก๊อปเราอะนะครับผมตัวที่มันมาก๊อปเราเนี่ยครับผมมันก็จะมาก๊อปตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องคุมถัดไปครับพี่ๆนะครับ ก็คือ profit target เนี่ย 5% profit target ระดับ 5%ของเงินทุน 500 ดอลลาร์เนี่ยก็คือ 55 25 ครับผมนะครับ 25 ดอลลาร์นะครับProfit target เนี่ย 25 ดอลลาร์ แล้วก็ stage duration เนี่ยประมาณแบบ min day เนี่ยก็ประมาณสัก 30 วันครับผมประมาณสัก 30 วันในการเทรดก็คือเราก็ต้องเทรดไปเรื่อยๆให้มันครบ 30 วันนั่นแหละนะครับแล้วก็เทรด per stage เนี่ยก็คือ 20 ออเดอร์ครับผมเนี่ย อันนี้นะ อันนี้ 20 ออเดอร์นะครับผมแล้วก็เทรดให้ครบประมาณ 30 วันนะครับแล้วก็เทรด per month เนี่ยนะครับก็ 5 ครั้งต่อเดือนนะครับเทรดอย่างต่ำเนี่ย5ครั้งต่อเดือน duration stage เนี่ยเราเทรดไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ leverage ของพอร์ตเนี่ยจะเป็น1ต่อ100 มันจะยากตรงไหนครับคุณผู้ชม มันจะยากตรงดอดาว 10%ก็จะบอกว่าโอเคอะ profit target 5%มัน easy แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วไปแล้วคุณผู้ชมแพ้เนี่ยดอดาวถึง 10%ก็คือลบ 50 ดอลลาร์เนี่ยเรียบร้อยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาสอบตก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆเทรดไป มันจะยากตรงไหนใช่ไหมอย่าลืมนะครับว่าไอตัวที่มันก๊อปเราเนี่ยมันก๊อป 0.1 นะครับพอร์ตเราที่เราเห็นเนี่ยเราออก 0.01 ใช่ไหมมันได้กำไรแบบ 2 ดอลลาร์ก็จริง อย่าลืมนะครับผมว่าอีพอร์ตที่มันก๊อปเราเนี่ยอีตัวเนี้ยนะครับผมอีตัวเนี้ยนะมันคูณ 10นะดังนั้นเนี่ยดอดาวของพอร์ตเราเนี่ยมัน 50 ก็จริงใช่ไหมแต่ดอดาวอันเนี้ยมัน 500 ครับพี่ๆซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆเทรดพลาดใช่ไหมสมมติว่าอีเนี้ย1ดอลลาร์ใช่ไหมมันลบ1ดอลลาร์อีเนี้ยลบ10นะครับพี่ๆมันลบ10สิ่งที่ต้องคุมเนี่ยเราต้องคุมอันเนี้ยไม่ให้มันเกิน 500 แล้วก็ profit ของไอเนี้ยต้องเป็น 250 อย่าลืมนะครับว่าการเทรดของเราเนี่ยมันจะมี e 5,000เนี่ยมาก๊อปเรา ซึ่งมันจะก๊อปคูณ 10เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องคุมคือเราต้องคุมดอดาวหรือว่าการย่อของพอร์ตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเทรดแบบ safe เท่าที่จะ safe ได้ ซึ่งพอร์ตที่ผมจะเทรดให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมต้องเทรดแบบ safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทีเนี้ยหลังจากที่เราผ่าน phase แรกตรงนี้ครับผม เวลามันผ่านเงื่อนไขใช่ไหมตัวเนี้ยจะไม่แชร์กำไรให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรดผ่านตอนนี้ครับผมสำหรับ stage ที่ 2 นะครับผม อันนี้จะนับเป็น stage 0ก็ได้เพราะว่ามันแบบไม่ให้เงินเรา stage ที่1เนี่ยจะเริ่มให้เงินแล้วนะครับ stage นี้ครับผมคุณผู้ชมต้องมี minimum equity อ่ะ1,000ดอลลาร์นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมต้องเติมเงินเข้าไปให้มันครบ1,000ดอลลาร์ edge score จะอยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็ maximum funding ครับผมจะคูณ 10 หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมออก 0.01 อีพอร์ตเนี้ยมันจะออก 0.1 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุมดอดาวดีๆ Profit Sharing ของรอบนี้จะอยู่ที่ 40%นะครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชมเทรดไปแล้วก็อีเนี่ยมันก๊อปได้กำไรเท่าไหร่ก็จะแบ่งให้เรา 40% Profit Target 5%แล้วก็ไอเนี้ย60 วันแล้วเราก็เทรดยาวๆไปครับผม อันเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราก็เทรดไปเรื่อยๆของเรานะครับผมขนาดออเดอร์ก็ต้องแบบพอเหมาะพอสมนะครับมันถึงจะผ่านเงื่อนไขได้นะครับเทรด per stage เนี่ย40ออเดอร์ครับผมเทรด per month เนี่ย5ออเดอร์นะครับแล้วก็ leverage 1 100นะครับ1ต่อ100 แล้วก็ในส่วนของตัว max drawdown เนี่ย10%เหมือนกันทุก stage เนี่ยจะ max drawdown 10%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องคุมต้องระเบียบวินัยก็คือ 1 อารมณ์วินัยแล้วก็คุม drawdown profit target นะแค่เทรดไปเรื่อยๆมันก็ถึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ตามนี้ใน stage ที่2ครับผมจากพอร์ตจะกลายเป็นพอร์ตแสนไอ้ตรงนี้แหละครับที่เราต้องไปถึง stage แรก stage เนี้ยจะเป็น stage ที่ทำเงินให้คุณผู้ชมได้เป็นกอบเป็นกำเพราะว่าถ้าเราผ่านถึง stage นี้ ถ้าเราผ่าน stage นี้ได้ เราจะได้พอร์ต 100,000 ดอลลาร์มา พอคุณผู้ชมเทรดได้ 2%ต่อเดือน 2%ต่อเดือนเนี่ยมันคือเงิน 2,000 ดอลลาร์นะครับซึ่ง 50%ของ 2,000 ดอลลาร์คือเท่าไหร่ครับผม คือ 1,000 ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะได้ profit sharing หรือว่ากำไรมาประมาณสัก 30,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือ edge score ครับผม edge score เราต้องถึง ถ้าเกิดว่าเราทำกำไรไม่ได้สม่ำเสมอ เราแพ้เยอะเราไม่ทำกำไรให้มันได้เยอะๆเนี่ย edge score จะไม่ถึง ถ้าเกิดว่าผมเทรดไป edge score ไม่ถึงแบบเนี้ยผมก็ต้องเปลี่ยนวิธีเทรดให้ edge score มันถึงนะครับมันจะให้มาเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมก็ edge score จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ profit sharing จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและสุดท้ายเนี่ยก็คือพอร์ตในส่วนของ 1 ล้านดอลลาร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ stage ถัดมาเนี่ยจะเป็นนะครับในส่วนของ 200,000 ดอลลาร์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับมันต้องใช้เงินทุนประมาณนึงสำหรับ axi select นะครับก็คือสำหรับโบรกเถื่อนเนี่ยที่เราไปสอบอะไรแบบนี้กันนะครับไอกองทุนทั่วไปอ่ะที่เป็นบริษัทธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถแบบใช้เงิน 30 ดอลลาร์ได้ใช้เงินแบบ 100 200 ดอลลาร์ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเงินหาย อันเนี้ยเงินไม่หายแต่เริ่มต้นด้วยเงิน 500 ดอลลาร์นี่คือข้อดีข้อเสียของมันสำหรับกองทุนนี้ที่ทำมาจากโบรกเกอร์กับกองทุนทั่วไปที่เป็นบริษัทธรรมดานะครับนี่ก็เป็นข้อแตกต่างของมันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมรักแบบไหนชอบแบบไหนนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ axi select ครับผม ผมก็จะเทรดในช่องนี้ให้คุณผู้ชมดูผ่านพอร์ต 500 ดอลลาร์เลยนะครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าบันทึก MyFX Book ไว้ให้คุณผู้ชมดูแล้วครับผมสำหรับ Kingkong Trading ครับผมเป็นพอร์ต Axi แบบพรีเมียมครับผมเติมเงินเข้าไปแล้ว 500 ดอลลาร์ แต่ว่ามันมีโบนัสแจก 30 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของโบนัส 100%ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีเงินสำรองที่อยู่ในพอร์ตค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ EP หน้าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าซีรีส์ร่างทองของแท้หรือของปลอมนะครับซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ปั้นพอร์ตประจำช่องนั่นเองนะครับผมหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ เรียกว่า axi select เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครใช่ไหม1เหมาะกับคนที่มีเงินทุน 2 เหมาะกับคนที่หาเงินได้อยู่แล้ว และ 3 เหมาะกับคนที่เรียกว่า performance เนี่ยดี แล้วก็4เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากลองฝึกวินัยดู เพราะว่ามันเนี่ยฝึกแล้วเงินไม่หายเงินยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่เสียเองนะเงินของเราจะอยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็ดีกว่าโบรกทั่วไป หรือว่าแบบกองทุนเถื่อนทั่วไปก็ตามนี้นะครับผม